เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Yorn เนาะ เราจะมาเล่น Yorn อย่างเดียวแหละ ไม่ได้จะทำอะไรแหกกันมาหรอก ไม่ได้จะทำอะไรเพื่อเป็นการคอนเทนต์หรอกคน เดี๋ยวเพื่อนด่าแล้วเพื่อนในทีม เมื่อกี้ก็เพิ่งอัดคลิปไปว่าจะเล่นหมิง หมิงแบบว่า ไม่ไปช่วย carry อะแต่ช่วย ช่วย offlane อย่างเดียวอะ
ยินดีต้อนรับสู่
สรุปก็คือแพ้ carry ไปเลยแต่
ROV
มันแพ้
เกมกลับไปกันบ้านก่อนรวยเฮงเฮงเฮงสู้กับศัตรูไปด้วยกัน เกมนี้รวยแน่
ซองแดงไม่มี มีแต่บัฟแดง
ความมืดมิด ไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า สอนศักดิ์สิทธิ์
ศัตรูเลนดักหายไปได้เลยพุ่มไม้ด้วย
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
แจ็คจ๋าดึงมันมาหน่อย
ไม่มาอยู่ตรงนี้
แจ็คดึงมา ดึงไหนก็ได้
สอนศักดิ์สิทธิ์ ความปรารถนาอันแรงกล้า
กำลังไป
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
เกือบตายแล้วนั่นแหละ
ได้เลย
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
สวย
โจมตีจะเชื่อนาครอส
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วยใจเย็นๆเราชนะได้นะ ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
เราจะขึ้นก่อนนะทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มาจริงดิ ไม่มาจริงเหรอ
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
Dragon has been defeated. ได้เลย
อย่าเข้ามานะ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
ตายสักไป เพื่อนยังจะเอาอีกเหรอ
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน บัฟฟ้าศัตรูได้เลยเลนมังกรหายไปแล้ว
สอนศักดิ์สิทธิ์
ป้าแกสวัสดีจ้ะสอนฟิวซันไปแล้วจ้ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ระวังดาวตก
นี่คืออาณาเขตของฉัน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
ขอโทษนะ
An enemy has been defeated.
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
Your team has destroyed a tower.
สวยพี่สวย
An enemy has been defeated.
ถอยก่อน
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
จะทิ้งมาเมื่อไหร่แกได้เจอเมื่อนั้นแหละ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ระวังโดน nerf มาจากคิสเอ็นระวังโดน nerf มาจากแวนจ๋าแวนคิซี่
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
เรามีหน้าที่แค่หลอยป้อมให้เพื่อนแหละ เขาเป็นแคนรีบ
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
Onslaught. Double kill.
ระวังซึมาเยอะ
An ally has been
ใจเย็นๆเราชนะได้นะนาครอ
อากาศข้างบนเป็นยังไงนี่คืออาณาเขตของฉัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย รวมตัว
ตามแอตามแก่มาหรือเปล่า
ถอย ระวังได้เลยด้วย
อยากดันป้อมเนี่ย
ถอย
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย ระวังพุ่มไม้ได้เลยมาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
มันไม่โดนอ่ะ
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว รวมตัว
ไม่โดนเฉย เฮ้ย
ถอย ได้เลย
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
ช่วยดู เอาเลน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate. Shut down.
ขอโทษด้วย
มันวิ่งเข้ามาเลยอ่ะ
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยาก จะเชื่อ
ดึง เล็ง และปล่อย
เฮ้ยไม่โดนอีก เป็นร้านป้อมดีกว่า
An ally has been defeated. Shut down!
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
Shut down!
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหาร
Your team has destroyed a tower.
ระวังดาวตก
You have been defeated.
คุ้มคุ้มคุ้ม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ถอย
ตายแล้ว ดูโคตรแรงเลย
กลับไปกันบ้านก่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ฉันเกลียดเทนอะ
Double kill.
ถอยก่อน
An ally has been defeated.
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง ระวังดาวตก
โหดเกิน
ความ ไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
สวยสวย
Ultimate. Your tower has been destroyed.
เราควรรู้จักเคารพ
ถ้ามี Yorn ก็ชนะแหละ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ